สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เกมเอาอีกเช่นเคยครับวันนี้เราจะมาสอนเล่นตัวละครอย่าง Chaugnar ครับถือว่าตัวละคร Chaugnar ที่ค่อนข้างเล่นง่าย และสามารถทำการช่วยและ support เพื่อนได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับว่าได้นะครับผมโอเคงั้นเราไปดูที่ skill กันเลยดีกว่านะครับไปเลย let's go โอเคกันนะครับ เราจะมาดูที่ passive skill ของ Chaugnar กันครับ passive skill ของ Chaugnar ก็จะเป็นการ Chaugnar จะทำการวิ่งเร็วขึ้นขึ้นที่เพิ่มขึ้นหก หกถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นตามเลเวลฮีโร่ก็แค่นี้เลยจริงๆใช่แล้วฮะแค่นี้เลยจริงๆช่างมันเถอะ เราไปดูที่ skill หนึ่งกันครับ skill หนึ่งของ Chaugnar จะทำการปล่อยคลื่นพลังงานโจมตีใส่ศัตรูและสร้างความเสียหายเวท สามร้อยเจ็ดสิบห้า หน่วยต่อพลังเวทเนาะถ้าเกิดว่าเราทำการใส่พลังเวทเนาะแล้วก็ให้แก่ศัตรูทุกตัวที่โดนโจมตีและทำให้อีกฝั่งนั้นเคลื่อนที่ช้าลงสี่เอ้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสองวินั่นเองนะครับ ซึ่ง skill ตามนี้เลย นี่แค่นี้เห็นไหมแล้วก็ทำให้คลื่นอ่ะอาจจะช้าหน่อยแต่ว่าชัวร์ ถ้าอีกฝั่งมาโดน ก็ทำให้อีกฝั่งนั้นเดินช้าและไม่สามารถทำการหนีได้หรือไม่สามารถทำการแบบหลบได้หรือทำให้อีกฝั่งนั้นเคลื่อนที่ช้าและทำให้เพื่อนนั้นเข้าเข้า teamfight ค่อนข้างเร็วอะไรประมาณนี้ซึ่งเป็นความสามารถที่ค่อนข้างที่จะดีใช้ได้นะ ถึงภายนอกอาจจะดูไม่ค่อยดีแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ในทางถูกถูกถูกทางอะ skill หนึ่งจะค่อนข้างมีประโยชน์ค่อนข้างมากเลยเนาะ เราจะดูที่ skill สองกันครับ skill สองของ Chaugnar ก็จะเป็นการปล่อยคลื่นน้ำและสร้างความเสียหายเวทสองร้อยหน่วยแก่ศัตรูรอบตัว หากโจมตีโดนโดนก็จะได้รับ buff เพิ่มความเสียหายโดยแต่ละครั้งจะทำการเพิ่มความเสียหายเวทหนึ่งร้อยหน่วยพร้อมกับลดความเสียหายที่ได้รับลง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาห้าวิสูงสุดถึงสามครั้งในขณะเดียวกันเขาจะทำการลบล้างสถานะตัวเองทั้งหมดและป้องกันสถานะเป็นเวลา ศูนย์จุดห้า วิ และ skill ติดตัวทำงาน skill นี้ถูกใช้งานอัตโนมัติทุก ศูนย์จุดหก วินั่นเองนะครับผมแม่ค่อนข้างง่ายเนาะหรือก็คือถ้าเกิดว่า skill สองของเราเนี่ยทำการโดน creep โดนฮีโร่เอ้ประมาณนี้ คุณเห็น stack ตรงบนหัวของ Chaugnar นะครับนั่นแหละครับคือ stack stack ความเอ่อทั้งลดความเสียหายทั้งเพิ่มความเสียหายถ้าเกิดเราทำการเก็บให้ถึงสาม stack เนี่ยมันก็ทำให้ ไอ้ skill เนี่ย skill สองเนี่ยค่อนข้างแรงขึ้นแล้วก็ได้รับความเสียหายลดลงนี่เห็นไหมนี่เห็นไหม แล้วก็ skill สองเนี่ยมันมีมันมีความสามารถความสามารถเพิ่ม skill ติดตัวก็คือ ถ้าทุกๆหกวิเนี่ยก็จะทำการสร้างความเสียหายรอบตัวแล้วก็ถ้าเกิดว่าทำการโดน creep หรือโดนฮีโร่เนี่ยมันก็จะได้อีกหนึ่ง stack เพิ่มขึ้นหรือก็คือ skill สองเนี่ยสามารถทำการเพิ่ม damage ก็ได้เพิ่ม damage กับตนเองแต่ว่าต้องทำการโดนศัตรูนะแล้วก็ทำการเก็บ stack และสามารถทำการลดความเสียหายได้ด้วยลดความเสียหายให้กับตนเองนะแต่ว่าไม่สามารถทำการลดความเสียหายให้กับเอ่อให้กับให้กับผู้อื่นได้นะแค่ลดความเสียหายให้กับตนเองแต่ว่า ลดความเสียหายแค่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเป็นเวลาห้าวิเนาะอืมซึ่งค่อนข้างที่จะดีใช้ได้นะดีค่อนข้างดี และ skill สุดท้ายของ Chaugnar ซึ่งว่าถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างที่จะ พลิกสถานการณ์เลยก็ว่าได้นะครับ skill ultimate ก็คือทำการเรียกพลังงานคาออสเพื่อปกป้องพันธมิตรใกล้เคียง และโดยจะทำการลบล้างสถานะผิดปกติทั้งหมดและได้รับป้องกันสถานะ รวมถึงวิ่งเร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์และได้รับโล่ ห้าร้อย หน่วยเป็นเวลา สอง วินั่นเองครับ และก็คือ skill ultimate ของ Chaugnar เนี่ยก็คือทำการล้างสถานะต่างๆ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าอีกฝั่งทำการใช้มาลอดมาเนี่ยอ่ะมาลอดมาลอดมาลอดก็จะรู้ใช่ไหม มาลอดอาจจะทำการโดดโดดปุ๊บเพื่อนจะไม่กระโดดจะไม่โดนซีซีจะไม่โดนอะไร คือแค่โดน damage เฉยๆ แต่แค่แต่แค่แต่แค่เพื่อนไม่ตายใช่เพื่อนไม่เพื่อนเพื่อนไม่โดนก่อกวนไม่โดนอะไรก็คือทำให้ตัวละคร ตัวละคร Chaugnar เนี่ยค่อนข้างที่จะแก้ทางพวกตัวละครซีซีแบบ เอ อี อ่ะค่อนข้างโอเคและแถมทำให้ผู้ร่วมทีมเนี่ยวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ได้รับโล่เพิ่มขึ้นด้วยนะใช่แล้วก็ถามว่า Chaugnar ถามตัวละครค่อนข้างเล่นยากไหมไม่ยากเลยแต่ว่ามันจะมีข้อเสียก็คือมันต้อง เผาผลาญ skill ได้ค่อนข้างดีเพราะเนื่องจากว่า skill ของ Chaugnar เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เวลาค่อนข้างนานเลยก็ว่าได้เห็นไหมที่สองวิซึ่งถือว่านานไหมนานอยู่นะซึ่งถ้าเกิดว่าคุณจะใช้เนี่ยคุณต้องคิดดีๆก่อนนะครับว่าอีกฝั่งมันใช้ skill อะไรไปแล้วบ้างหรือคือควรใช้ตอนไหนหรือยังไงเพราะอีกฝั่งก็ค่อนข้างที่จะมี damage บ้างไม่มี damage ก็ขึ้นขึ้นแล้วแต่สถานการณ์เนาะ โอเคงั้นเราไปดูที่ item กันดีกว่านะครับ โอเคนะครับและนี่คือเซต item Chaugnar ที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะครับซึ่งคุณสามารถไปทำการคัดลอกก็ได้หรือไม่แล้วแต่คุณเลยก็ว่าได้แต่สำหรับผมคือเซตนี้เจ้าก็โอเคนะไม่ไม่ไม่ได้แย่อะไรนี่อันนี้ก็เป็นเซตจุดฟื้นฟูที่จริงคุณจะออกของล้างของเปิด map หรือของอะไรก็ขึ้นแล้วแต่นะครับว่าอีกฝั่งจะเอาอะไรมาอย่างเช่นอีกฝั่งเอาเคนมาก็แค่ก็แค่ทำการเปิด map อีกฝั่งเอา แบบไม่มีไม่แบบถ้าเกิดว่า แล้วถ้าเกิดว่าอีกฝั่งมีซีซีค่อนข้างเยอะแบบอย่างเช่นอีกฝั่งเอาซีซีมาทั้งห้าตัวละครเถอะก็เอาล้างสถานะก็ได้นะขึ้นแล้วแต่ขึ้นแล้วแต่สถานการณ์นะครับของ roam ขึ้นแล้วแต่เลยส่วนรองเท้าผมแนะนำให้คุณเอารองเท้าลดพลังโจมตีมาเพราะเนื่องจากว่าตัวละคร Chaugnar เนี่ยมันมี ความสามารถเพิ่มเติมก็คือมันสามารถทำการล้างสถานะได้ก็เลยคิดว่าไม่ไม่ไม่จำเป็นหรอกไอ้รองเท้ากันซีซีเนี่ยก็เลยคิดว่าเอารองเท้ากันกายภาพจะโอเคกว่าเพราะอีกฝั่งนั้นเอาเอาเอากายภาพมาค่อนข้างเยอะเนาะอือหือส่วนชิ้นที่สามเนี่ยเอาเป็น เอ่อของเผาไหม้แต่ว่ามันจะได้ทั้งพลังเวทแล้วก็ลูก cooldown skill แถมได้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 เลือดด้วยนะใช่ ชิ้นที่สี่ผมเอาไกอาเพราะเพราะไกอาเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวละคร Chaugnar เนี่ยทำการโดนโจมตีใช่ไหม แล้ว skill ติดตัวของไกอาเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวละคร Chaugnar นั้นนั้นทำการฟื้นฟูเลือดได้ด้วยแถมมันทำให้ตัวละคร Chaugnar เนี่ยเคลื่อนที่เร็วได้ด้วยนะใช่ ที่ที่ห้าก็เอา shield มาเพราะมันจะได้แบบทำการลดความเร็วศัตรูได้เพราะว่าตัวละคร Chaugnar มันค่อนข้างที่จะเน้นที่ในการลดลดความเร็วศัตรูแล้วก็ทำให้ตัวเองนั้นเคลื่อนที่เร็วขึ้นเพราะมันจะได้ทำการ ไปต่อไล่ไล่ต่อและไล่แบบไล่ไล่เข้าหาศัตรูเนาะแล้วก็ทำการใส่ใส่ skill คนนู้นคนนี้ได้เพราะ skill ของ Chaugnar มันทำให้อีกฝั่ง slow ได้ด้วยเนาะใช่ และที่สุดท้ายคุณจะไปชุบตายเกิดก็ได้หรือทำการฟื้นฟูตัวเองก็ได้เพราะเนื่องจากว่า ตาตาสุดท้ายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้ในการพลิกสถานการณ์ ก็บางครั้งเราก็ต้องใช้แบบฟื้นฟูตนเองไม่ได้แต่ว่าตัวละคร Chaugnar เนี่ยมันค่อนข้างที่จะต้องเข้าไปชิดเพราะเพราะ late game เนี่ยมันต้องเข้าไปชิดใช่ปะล่ะแล้วก็แค่เอาชิ้นเนี้ยไปช่วยที่ถามว่าช่วยเพราะอะไรมันเอาไปช่วยในการฟื้นฟูให้กับตนเอง ถึงเราจะเข้าไปแทงก็จริงแต่ว่าตัวละครของ Chaugnar ค่อนข้างที่จะบางเลยก็ว่าได้ผมก็เลยคิดว่าเอาฟื้นฟูตนเองก็ค่อนข้างโอเคมันเลยจากว่ามันจะได้ไม่ต้องไป ไปไปกลับบ้านบ่อยอะไรประมาณนี้เนาะอือฮึนี่คือเซตตามนี้เลย ส่วนพลังแฝงก็ตามนี้เลยส่วนใหญ่จะเป็นการเดินกับ creep เดินเดินอยู่ในแม่น้ำคอยแบบคอยคอยเติมเติมเพื่อหรือทำการใช้ skill อะไรพวกนี้เนาะนี่คุณสามารถไปดูได้เนาะ ส่วน rune rune ตามนี้เลยนะครับส่วนใหญ่จะเป็น rune tank นี่ตามนี้เลยเนาะ ส่วน skill challenger ผมไม่ต้องเอา heal มาหรือคุณจะเอา flicker ก็ได้แต่ flicker ผมไม่ค่อยแนะนำเอา heal มาดีกว่า Execute ก็ได้นะแต่ว่ามันไม่ค่อยเหมือนเมื่อก่อนถ้าเป็นเมื่อก่อนผมเอา Execute มาแล้วแต่ Chaugnar ตอนนี้ก็คือปัจจุบันเอา heal มาดีกว่า โอเคตามนี้นะโอเคงั้นเราไปเริ่มเล่นจริงกันเลยดีกว่านะครับ
You are on the red team.
เดี๋ยวนะ อีกฝั่งโอเคได้อยู่ได้อยู่เพราะอีกฝั่งมันเอาลาวิวกับบัตเตอร์ไฟมามันก็ยังพอแบบ save ตัวเองได้ในระดับหนึ่งอะเนาะเพราะอีกฝั่งมันก็ส่วนใหญ่มันเน้นโจมตีธรรมดาเนาะ แป๊บ โดนด้วยเว้ย
ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้ ล้างบาปความชั่ว
ใครได้วะ
เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้
ไปตีไป
ไปกำจัด
Madness is mercy, my friend.
แล้วถ้าฝ่ายทีมนู้นหายไปไหนวะ อืมนั่นไงเจอแล้วเจอประตูเลยแล้ว
กำลังไป
ระวังด้วยนะครับผมนั่นไง อือหือ อีกฝั่งมันมันบนมันเยอะจังวะ อ่ะฮิว
Waiting is our strong suit.
แม่งโคตรเยอะเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จะตียังไงล่ะครับฮัลโหลยังไม่เวลสี่เลย โอ้โหโอ้โหถอยเออโอ้โหนั่นไงไปบ๊ายบาย โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยตายยกตีตายยกตียกตี เรียบ What the fuck
The Great One dreams of oblivion.
ที่ฉันมอบให้คนไร้ค่าเช่น
ตายแล้วอุ๊ยตายแล้วอุ๊ยตายแล้วอุ๊ยตายแล้วเดินสโลไปทีนึง แหมมากันเต็มเลยนะ เอาฟูนฟูมาน่าจะโอเคกว่าอุ้ยน่าเสียดายจังเลย ถ้าสกิปอีกนิดหน่อยก็ยังดีเนาะอืม อะไรครับเนี่ย มันเยอะกว่าที่คิดแฮะ
เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้
โอ้ยจะง่วงอยากเฉยเลยโอ้ยง่วงโว้ย ให้รู้หน่อย สรุปใครได้ปะ
Madness
ระวังพุ่มไม้
โอ้อีกแล้วเหรอวะ
my friend.
ป๊าบอีกแล้วโอ้ยอุตส่าห์นิดเดียวเองนิดเดียวเองนิดเดียวเอง
ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อะไรครับเนี่ย เอาสี่เดิน slow ไปสวยแตกหนึ่ง
ของขวัญเดียวที่ฉัน
โอ้โหเรียบร้อยเออจบไปเรียบร้อย แกมันมันช่วยไม่ได้เพื่อนขอโทษด้วยมันช่วยไม่ได้ครับ
Chaos reigns.
อืม คงไม่ต้องหมด โอ้เอาว่ะเดี๋ยวนะแล้วเราได้ exit ได้ไงวะ ฉันจะไม่ได้เข้าใกล้ราวิลเลยนะ
Is our
แต่ฉันเข้าใกล้โดยไม่รู้ตัวว่ะ มาดิ มาดิ
พุ่มไม้ด้วย
เราจะพยายาม save save ให้
Void Storm.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เอาดิตีไป
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอาเลยเอาเลยตามมาเลยตามมาเลยตามมาเลยเรามีเรามีล้างฐานะโว้ยฮัลโหล แหมอย่าทำอย่าทำซ่ากับฉันอุ้ยแต่อีกฝั่งมันก็ damage จ๋าเหมือนกันนะ เฮ้ยใจเย็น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 เอาดินิ้ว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 
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นิ้ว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 โอเคไปแล้วบ๊ายบาย
โจมตี บัตเตอร์ฟลาย
เดี๋ยวนะแล้วใครมันปล่อยเลนกลางวะ
An enemy has been defeated.
เย็ดไปได้เลนกลางต
Your tower has been destroyed.
ู
An ally has been defeated.
เฮ้ ย
พุ่มไม้
Is mercy, my friend. Void
เออ
An ally has been defeated.
What the fuck ฮัลโหล ไม่เป็นงี้เนี่ย อืมอะไรครับเนี่ย
Bloodbath.
โอ้ my god
Your team has destroyed a tower.
สวย
Of oblivion.
คุ้มคุ้มค่าคุ้ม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 ค่าคุ้มราคา หรือเปล่าไม่รู้
Chaos reigns.
อุปสรรคทั้งหมดให้ฉัน
อะไรครับเนี่ย
คำสั่งถูก พุ่มไม้ด้วย
โอเค ไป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 
หมดเวลา
ใครมันโอ้โหเย็ดเปียเลย
โจมตี
อือหืออือหือ
ลาวิล
อยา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  เรียบร้อยเรียบร้อยเย็ดเป็ดเอ้ย
Enemy double kill.
แล้วมันโดดถูกคนด้วยนะ นี่
Chaos reigns!
อย่านะฮะอย่านะอย่าให้ทีเผลอนะอย่าให้ทีเผลอนะ โหเองแจกเองแจกขนาดนั้นยังบอกว่านิ่มอีกเหรอ เอากายภาพก่อนดีกว่าเพราะว่าฝั่งมันบัตเตอร์ไฟอะเราสู้ไม่ได้อะ โอ้โหอะไรครับเนี่ย
The Great One dreams of oblivion.
อ่อยไหม
ถอย ถอย ถอย
โอ้ยกูถอยก็ถอย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
Void Storm!
ไป เริ่ม เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้ เริ่ม
เออให้มันตีหน่อยให้มันตีหน่อยให้มันตีหน่อย แหวนและ
Void Storm!
เฮ้ยล้อเลี้ยวอีกแล้วเหรอ อีกแล้วฮัลโหล
Enemy legendary.
โอ้ยมันเอาอะไรมาชนะวะเนี่ย
Tower has been destroyed.
โอ้โหโอ้โห โอ้โอ้โห อือหือ กูโดเอลอีแล้วกูไม่ไม่ไหวแล้ว โอ้โหเย็ดเป็ดเอ้ย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เย็ดเป็ดเอ้ยเย็ดเป็ดเอ้ย เย็ดเป็ดเอ้ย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 กูยังรอดได้อีกเนี่ย โอเคกูยังรอดอยู่รอดยังไงวะ น่าสิสงสัยตัวเองเหมือนกัน
Has been defeated. An enemy has been defeated.
รอดได้ไงวะเนี่ย มันตี Dark Slayer แล้ว
skill ultimate พร้อมแล้ว
ไม่ทันอีกแล้ววะเนี่ยโอ้ย
An ally has been defeated.
อืมเนี่ยแหละแค่เนี้ยโอ้ยอุตส่าห์แบบ
Enemy has been defeated.
Chaos reigns. Void storm.
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ตอนนี้เราต้องใช้สมาธิอย่างสูงเนี่ยประเด็นเพราะว่าตอนนี้ทีมค่อนข้างที่จะตึงใช้ได้
ที่ฉันมอบให้คนไร้ค่าเช่นเธอ
แม่งเอ้ยมันตายสวย
Enemy has been defeated.
ไปแล้วบ๊ายบาย
Ultimate. Shut down.
ถอย
ไอ้เย็ดเป็ดเอ้ย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
สวยแตกหนึ่ง
Enemy.
เออเขียเอ้ยแม่ง
โจมตี
มันเร็วด้วยมืออ่ะมือมือมือยีน่ามันเร็ว
ป้อมศัตรูเลย
สวย
คำสั่งถูกประมวลผล
เฮ้ยจะแบก ลาวิวแม่งด่าแม่งด่าเลยอะ
โจมตี
มันก็จริงอย่างคือคือไม่เข้าใจคือเราคือเราเอา Chaugnar มาเฮ้ยอุ้ยตกใจตกใจคือเราเอา Chaugnar มาแล้วจู่ๆมันมันมันเอาวาลิสมาผมยังงงเลยว่ามันเอาเอาวาลิสมาทำไมวะ
ตายคือของขวัญเดียวที่ฉันมอบให้คนไร้
หายอีกแล้ว
Enemy has been defeated.
อืม
เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้
อุ้ยตายแล้ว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  อุ้ยตายแล้ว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 โอ้สวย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 ชนะเลยชนะเลยเอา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 เลยโอเล่โอเล่โอลาโอเล่โอเล่โอเล่โอลาโอเล่โอเล่โอเล่ว้าว
จะถูกปล่อยมายังเลน
ชนะเฉยเลยเว้ย เออแต่จริงอ่ะแม่งเอาเอาเอาอลิสมาทำไม ผมยังงงเลยเฮ้ยผมเอา Chaugnar เลือกก่อนใครนะจู่ๆมันเอาอลิสมาทำไมวะ โอเคโอเคกดไลค์กดไลค์กดไลค์อ่ะกดไลค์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 เลยกดไลค์เลยเออผมกดแค่สองคนนี้พออีกที่เหลือไม่กดเว้ย <laughs> โอเค โอ้ยสวยงามแก โอเค โอ้ยมูราดเออแต่มูราดมูมูราดมูราดตึงจริงแต่แต่ป่าแต่ป่าทีมผมนี่คืออะไรครับเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่ามันเพราะอะไรเหตุใดหรือยังไง <laughs> เออโอเคสกอร์ตอนนี้เลยเนาะโอเคเนาะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์และกดติดตามตามกันพวกแม่ครับ